إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وطاعته لعلكم ترحمون الحمد لله شكر الله سبحانه وتعالى พี่น้องร่วมจุมอะห์ ในสัปดาห์แรกที่เรากำลังจะย่างเข้าเดือนมุฮัรรัม ซึ่ง เป็นศักราชใหม่ของ islam ก็คือศักราชที่เรียกว่าฮิจรียะห์ โดยการนับ หมุดหมายการนับนั้น คือจากปรากฏการณ์ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรดาซอฮาบะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮุมอัจมะอีน อินติกอลก็คือย้าย move นะ จากมักกะตัลมุกัรเราะมะห์ ไปสู่นะเมืองยัสริบซึ่งนบีได้สถาปนาเป็นมะดีนะตุลมุนาวะเราะห์ในที่สุด อิควานที่เคารพรักทั้งหลาย ความต่าง ในเรื่องของอะกีดะห์ อยู่นะ บนพื้นฐานของการฮิจเราะห์ ที่ เริ่มนับศักราช islam จริงๆแล้วมันคือความเกี่ยวโยงกับอะกีดะห์ ความศรัทธาและก็ทางปฏิบัติของ islam จะเห็นได้ว่าศาสนาอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่ในโลกนี้แม้กระทั่งนะศาสนาที่เป็น นะอัดยานุสซามาวี ศาสนาที่เป็น reveal religion ก็คือได้รับวะฮยูจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันตอนที่ยังไม่อินฮิรอฟนะตอนที่ยังไม่เบี่ยงเบน ก็ยังใช้ศักราช นะอย่างเช่นมีลาดีก็คือนะคริสเตียน era เนี่ย ก็ใช้นะศาสดาอีซาเนี่ย เยซูคริสต์เนี่ย นับจากวันประสูติเนี่ย บูซีนะก็คือศาสนาพุทธแน่นอนที่สุด อีกหลายหลายศาสนานับศักราชโดยนับวันเกิดนะ ของศาสดาของเขาหรือว่าผู้สถาปนานะศาสนาของเขา ตรงนี้มันมีฮิกมะห์มากมายที่จะให้เห็นว่าอะกีดะห์ของ islam เนี่ย การที่จะเทิดทูนจนถึงระดับบูชาซึ่งอัลลอฮ์ป้องกันไว้ก็คือการชีริกเนี่ยทุกรูปแบบเลยนะฮะ ไม่ให้สรรเสริญเทิดทูนนะฮะซึ่งมันเกี่ยวกันอีกประเด็นปัญหามากมายเกี่ยวกับเมาลิดอะไรอีกหลายอย่าง ตรงนี้เราพอสังเกตเห็นได้ว่า ทำไมนะศักราช islam จึงนับนะจากการต่อสู้นะฮิจเราะห์ให้การต่อสู้นะ Satu perjuangan yang agung di dalam Islam เอาอันนี้เป็นหมุดหมาย โดยการคิดนะ หมายถึงเรื่องของอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ ทำไมในสมัยของนบีไม่มี ถ้า นะสายที่นิยมในเรื่องของบิดอะห์ฮะซะนะห์เนี่ย เขาจะบอกว่านี่คืออุมัรพยายามทำอุตริกรรม นะในเรื่องของเซตนะวันฮิจเราะห์เป็นวันหนึ่งวันที่หนึ่งของศักราช islam แต่อย่างไรก็ตามนะอุลามะที่สายที่บิดอะห์ก็คือบิดอะห์มุตละกันเนี่ย เขาพยายามที่จะบอกว่าไอ้นี่มันเป็นนะอุมูรุอัลมุสตะละอุมูรุมะซาลิฮ์อัลมุรซะละเป็นกิจการนะที่ไม่เกี่ยวกับไลซะนะอัลอูบูดียะห์ไม่ใช่อิบาดะห์ ฉะนั้นสิ่งที่อุมัรทำก็ไม่ใช่อุตริกรรมถือว่าจะเป็นฮะซะนะห์หรือว่าไม่ก็แล้วแต่นะอันนี้คือประเด็นหนึ่ง ฉะนั้น เรามาดูนะ ศักราชของเราปั๊บใหม่ นะวิธีการของเราตั้งแต่แรกเริ่มเซต และการเฉลิมฉลองเนี่ยมันจะไม่มีในเรื่องของลักษณะวิถีแบบอื่น ที่ เริ่มจากนะการประสูติว่าการเกิดของศาสดาเขาเขาเหล่านั้น ฉะนั้นปีใหม่ใน islam ก็จะไม่มีการเฉลิมฉลองและก็แน่แท้การเฉลิมฉลองใน islam อิลลาไอดัยนฟะกัตนะก็คือสองไอเท่านั้นไอดิลฟิตรีและก็ไอดิลอัฎฮาตามที่นบีกำชับนะชัดเจนว่าไม่มีการเฉลิมฉลองใดๆทั้งสิ้นนะ ฉะนั้นพอมาฮิจเราะห์ปั๊บเนี่ยเราก็พยายามที่จะสะท้อน นะจากบทเรียนนะ อะไรคือฮิจเราะห์ที่แท้จริงนะการต่อสู้ของนบีที่แท้จริงมันเกี่ยวโยงนะซึ่งอัลลอฮ์ได้พูดในอัลกุรอาน หลายคำพอสมควรหลายอายัดพอสมควรหะดีษนบีนี้ชัดเจนนะ ใส่คำว่าฮิจเราะห์อย่างเช่นนะอินนามัลอามาลุบินนียะห์ วะอินนามาลิกุลลิมริอิมมานาวะฟะมันกานะฮิจเราะตุฮุอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิ ฟะฮิจเราะตุฮุอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิ فمن كان هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى إلى ما هاجر إليه ซึ่งถึงแม้ว่าหะดีษนี้จะบอกถึง intention ก็คือความตั้งใจในการฮิจเราะห์ก็ตามก็คือการนิยัตแต่ยกนับปรากฏการณ์ฮิจเราะห์ให้เห็นว่าใครก็ตามที่ทำ สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขานิยัตนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกตัวอย่างนะสำหรับผู้ที่อพยพไม่ได้ตั้งใจฟีซะบีลิลละห์ โดยคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรงนะซึ่งมีนัยยะในหะดีษนี้นะผูกพันกับการที่เขาจะไปแต่งงานนะ นะ ชื่อว่าอุมมุลกัยสนะในประวัติศาสตร์ เขาก็ไปเพื่อที่จะแต่งงานแต่ว่าร่วมขบวนร่วมคาราวานกับนบีด้วย หะดีษนี้จึงออกมาให้เห็นว่า นะยูซีบุฮาก็คือสิ่งที่เราค้นหาสรรหาหรือว่าความตั้งใจของเราฉะนั้นตรงนี้เป็นคำสอนสำคัญอย่างยิ่งเวลาเราจะทำอะไรเราอาจจะอยู่ในทีมร่วมทีมแต่ว่า intention สำคัญเนี่ยนิยัตสำคัญของเราเนี่ยเพื่อไปอะไรอัลลอฮ์รู้นะนิยัตของเราฉะนั้นฟะมันกานะฮิจเราะตุ ลิดุนยา เพื่อที่จะได้การตอบแทนนะในเรื่องของโลก ผลประโยชน์ในทางโลก ยูซีบุฮาอาวิมราตินยังกิวาหรือเพื่อสตรีที่เขาจะแต่งงานด้วย ฟะฮิจเราะตุอิลามาฮาจาระอิลัย ฮิจเราะห์ของเขาก็จะได้ตามนั้นจะไม่ได้ฟีซาบีลิลละห์และก็อัสซาวาบนะผลบุญมากมายจากอัลลอฮ์ให้นะ กับการฮิจเราะห์ครั้งนี้พี่น้องครับ ในความหมายเนี่ย ของฮิจเราะห์คือว่าอัลอินติกาลมินดาริลกุฟร วัลฮารอิลาดาริล islam ฟิรารันบิดดีน คือการ move ย้ายและคือการ migrate migration นะ นะจากสถานที่หนึ่งซึ่งระบุในที่นี้ใน ในใน terms ของชะรีอะห์นะความหมายนะชะรีอะห์ term นี้เขาให้ชัดเจนว่าก็คือ move จากที่หนึ่งเนี่ยจากดารุลกุฟรหรือว่าดารุลฮารบนะ ก็คือประเทศแต่ถ้าสมัยนี้เรียกว่าประเทศหรือถิ่น นะที่เขาพักอาศัยนั้นนะ มันคือดารุลกุฟร ดารุล ฮารบี ซึ่งหมายถึงอะไรนะหมายถึงประเทศที่นะ เป็นการปกครองของคนกาเฟร โดยนะต้องอธิบายให้ละเอียดโดยไม่มีสิทธิที่จะทำอะไรเลยในเรื่องของศาสนา ตรงนี้ต้องขยายความให้ชัดเจนนะเพราะมันจะมีความหมาย นะ ความหมายที่สอง ฮิยะอินติกาลมินดารุซุลมวะลากานะมุสลิมะ ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศมุสลิมก็ตาม แต่ว่าการปกครองการใช้สิทธิเสรีภาพในการปฏิบัติศาสนานี่โดนจับตลอดเลยนะ ในโลกอาหรับมีเยอะก่อนอาหรับสปริงนะ จับตลอดเลยนะ ทุกอย่างเห็น เรียกมุตะได้ยินนิดหน่อยคนที่นะมีความมุ่งมั่นที่จะทำปฏิบัตินะศาสนกิจหรือว่าปฏิบัติอะไรที่เกี่ยวกับนะ Islamic นะ activity นะพวก activist เหล่านั้นโดนจับนี่ก็จะเข้าใน นะดารุลมุสลิมะ วะลากินอัซซุลม ฉะนั้นความหมายมัน ต้องต้องไปทั้งทั้งสองอันนี้คือความหมาย ในความหมายตรงนี้อุลามะได้ขยายความนะจากหะดีษของนบี ตามนัยยะจริงๆเนี่ยมันจะไม่มีเนี่ยลาฮิจเราะห์บะดะฟัตฮินะ ก็คือไม่มีการฮิจเราะห์แล้วหลังจากที่นะนบีได้เปิด มะดีนะตุลมุนาวะเราะห์ก็คือวันที่นบีเปิดมะดีนะตุลมุนาวะเราะห์เสร็จแล้ว แต่ concept ของฮิจเราะห์ซึ่งเป็นบทเรียนมากมายตรงนี้แหละ เราจะต้องเรียนรู้เมื่อนบีไปถึงมะดีนะห์ปั๊บสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การสร้างความปรองดองกลมเกลียว นะระหว่างพี่น้องซึ่งระบุคำคำนั้นน่ะเป็นเทอมส์ของอัลกุรอานและก็สุนนะห์เลยนะก็คือจะมีชาวมุฮาจิรีน และก็ชาวอันซอรมุฮาจิรีนเนี่ยก็คือคนที่อพยพนะจากมักกะห์ไปยังมะดีนะห์ทอดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง นับตั้งแต่ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ ความร่ำรวยนะแม้กระทั่งจะต้องอพยพไปก่อนก็ทิ้งครอบครัวไป นะในประวัติศาสตร์บันทึกว่านบีเองเนี่ย พอจะออกจากเขตแดนมักกะห์เนี่ยนบีหันหลังไม่รู้กี่ตลบนะ ก็คืออาลัยอาวรณ์นะ ถิ่น บ้านเกิด tempat bertumpah darah นะ ถิ่นเกิดของเขาอะ เลี้ยวหลัง ก็คือบอกว่ารักที่จะอยู่นะแผ่นดินเกิด แต่คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องฮิจเราะห์ ก็ต้องไปตามวิถีนะไม่ใช่ไปครั้งเดียวเลยครั้งแรกไปที่ฮับบะชะห์ ไปอาศัยอยู่นะ ดารุลกุฟฟาร์เหมือนกัน ก็คืออันนาจาชีเนี่ยผู้ปกครองสมัยนั้นนะที่ฮับบะชะห์คือเอธิโอเปียนี่เป็นคริสเตียน แต่อัลลอฮ์บอกคริสเตียนเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับยะฮูดีในอัลกุรอานว่าพวกนี้มีความนะ มีความ ใจดีกว่านะใจดีกว่ายิวนะ โดยเฉพาะไซออนิสต์ตอนนี้ฉะนั้นเขารับนะฮิจเราะห์ครั้งแรกเพื่อที่จะไปนะหลบนะเหมือนกับลี้ภัยครั้งแรกพอครั้งที่สองฮิจเราะห์ใหญ่ดูความสัมพันธ์นุกอบะนะนบีแต่งตั้งให้นุกอบะของชาวมาดีนะห์เนี่ยรับเพื่อที่จะนะ ผู้อพยพนะจากบรรดาซอฮาบะห์ในจำนวนมากที่นั่นและก็ไปสร้างมะดีนะตุลมุนาวะเราะห์ที่นั่นพี่น้องครับ ในอายะตรงนี้การตะอาคี บัยนัลมุฮาจิรีนวัลอังซอรจึงเกิดขึ้น ประวัติศาสตร์สะท้อนให้เห็นว่า ไม่มีนะความสัมพันธ์ใดๆที่สามารถที่จะสร้างได้ นอกจากผ่านสายเลือด อันนั้นคือความจริงข้อเท็จจริงแต่นบีสร้างนะถึงแม้ว่ามุฮาจิรีนเนี่ยไม่เกี่ยวโยงกับญาติโยงอะไรกับชาวอันซอรเพราะอยู่ที่มะดีนะห์ แต่นบีสร้างให้มันแน่นเฟ้นนะ บางครั้งเนี่ยอาจจะสูงกว่าเกินกว่าซะอีกนะพี่น้องในสายเลือด แม้กระทั่งนะภรรยาเนี่ยคนที่มีภรรยาชาวอันซอรมีภรรยาหลายคนยอมที่จะสละ ให้กับชาวมุฮาจิรีนเพื่อที่แต่งงาน แต่ในทางปฏิบัติจริงๆชาวบ้านนี่เข้มแข็งเขาไม่เอาหรอกแต่ว่ามีบันทึกในประวัติศาสตร์คือใจกว้างจริงๆ ยุอัสซิรูนะบิฮิมวะลากานะบิฮิมคอซอซะอัลลอฮ์ได้บันทึกในอัลกุรอานว่าเขาสละทุกสิ่งทุกอย่าง นะและก็ไม่มีในจิตใจของเขาเลยนะ ในความอิจฉาริษยาที่จะให้กับชาวมุฮาจิริน ทรัพย์สมบัติก็ให้อยู่บ้านนี้ไม่รู้กี่เดือนนะกี่ปี แต่มุฮาจิรินเองเนี่ยเป็นคนที่มีนะ มีความ อะไรนะมีความดีอยู่ในตัวแม้กระทั่ง มีประวัติศาสตร์รายงานคนหนึ่งนะเขาไม่ขอกินนะตลอดไปเขาจะไปขอนะไปทำธุรกิจนะค้าขายในตลาดขอชี้นะ location จี พี เอส ก็พอตลาดอยู่ตรงไหนนะเขาก็ไปทำมาหากินของเขาเองในที่สุดก็สามารถที่จะร่ำรวยได้ อันนี้คือคุณสมบัตินะที่สามารถที่จะสรรเสริญที่เกิดขึ้นจากการตะอาคีนะบัยนัลมุฮาจิรีนวัลอันซอรนะ เกิดขึ้นในสมัยที่นบีฮิจเราะห์อิลามะดีนะตุลมุนาวะเราะห์ สิทธินะ ถ้ามองในเรื่องของซิยาซะห์ชะรอียะห์ รัฐศาสตร์ islam แล้ว การได้สิทธิไปอยู่ตรงนั้นน่ะ หมายถึงอัลลอฮ์ได้ระบุในอัลกุรอานชัดเจนนะ วัลลซีนะตะบะวะอุดดารัลวัลอีมานะมินกับลิฮิมยุฮิบบูนะฮุมยุฮิบบูนะมันฮาจรอิลัยฮิมวะยะญิดูนะฟีซุดูริฮิมฮาญะตันมิมมาอูตูวะยุซิรูนอะลาอันฟุซิฮิมวะลากานะบิฮิมคอซอซะฮ์วะมันยูกวะมันยูกะซุฮะนัฟซิฮิฟะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน วัลลซีนะอาววะนะศรูนะอุลาอิกะฮุมุลมุมินูนฮักกอก็คืออาววะนะศรูอีกอายัดหนึ่งเนี่ยหมายถึงให้ที่พักพิงและก็ความช่วยเหลือแล้วก็สแตมตราไอ้นี่คือมุมินที่แท้จริงหมายถึงชาวอังซอร พี่น้องครับ หลากหลายปรากฏการณ์ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์ตรงนี้ไม่ทันแน่นอน แต่สำคัญที่สุดฮิจเราะห์ของเรานี้มันไม่ใช่ปีใหม่ เช่นเช่นนะปีใหม่ของนะแนวทางอื่นนะมิลละตุนอุครอนะไม่ใช่ปีใหม่ของแนวทางอื่นหรือว่าศาสนาอื่นแน่นอนการเฉลิมฉลองของเรานั้นจะไม่มีนอกจากการอิฮยา อิฮยาคืออะไรนะ การรำลึกถึงนะการตระหนักรู้นะในความการต่อสู้ของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ซอฮาบะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัจมะอีนเพื่อที่เราจะปลุกชีวิตใหม่ขึ้นมาตาม concept ที่อุลามะได้อธิบายว่าถึงแม้ว่าลาฮิจเราะห์บะดัลฟัตฮิเราสามารถที่จะย้ายนะ move จากสิ่งที่ไม่ดีไปสู่สิ่งที่ดีได้ มันคือการฮิจเราะห์แบบนะมะนาวีมามันคือการฮิจเราะห์แบบภายใน อย่างเช่นคนคนหนึ่งเนี่ย สามารถจะฮิจเราะห์กับสิ่งที่เขาทำนะเป็นอาจินนะซึ่งไม่ดีไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในชีวิตของเขาก็คือการพัฒนาตัวเองนั่นเองนะศัพท์ง่ายๆคือการพัฒนาตัวเอง ไอ้นี่คือยังอยู่ใน concept ฮิจเราะห์และก็อินชาอัลลอฮฺตะอาลานะเราขอดุอาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้มอบนะถึงแม้ว่าเราไม่มีสิทธิ์แล้วจะอยู่ในกลุ่มคาราวานของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ปรซอฮาบะฮ์รอฎิยัลลอฮุรอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัจมะอีนก็ตามแต่เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ move on นะหรือว่า developing นะจากสิ่งที่ไม่ดีไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในขณะเดียวกันเราอย่า move กลับนะในสิ่งที่ดีแล้วเพราะว่าไอ้นี่สำคัญมากโดยเฉพาะในยามที่ สุดท้ายของชีวิตที่เรียกว่าอัลคาติมะห์ ถ้านะเรานี่จบชีวิตด้วยซูอุลคาติมะห์ทั้งๆที่เราทำดีตลอดเวลาเพราะว่าชัยฏอนนี่จะ มาอยู่บนหัวเรามากมายตรงนั้น พยายามที่จะหลอกลวงนะ มันยิ่งกว่านะ call center ออนไลน์อีกชัยฏอนนี้ มันใช้วิธีที่แยบยลมากๆยิ่งเราเนี่ยยิ่งป่วยคนป่วยนี่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลต้องไปเยี่ยมต้องไปสอนเขา เพราะว่าบางคนนี่ดีทั้งชีวิตเลยนะ แต่พอจะตายปั๊บโดนชัยฏอนหลอก นะชัยฏอนหลอกตั้งแต่อยู่สมมติว่าติดเตียงนี่ไม่ละหมาดนะ รู้สึกว่ายุ่งยากกับการละหมาดที่จริงละหมาดมันง่าย นะเรามีญาติต้องไปดูแลเขาเพราะชัยฏอนเยอะเหลือเกิน เรากลัวว่าซูอุลคาติมะห์ตรงนั้น นะมันจะกลับตาลปัตรกับการฮิจเราะห์พัฒนาไปสู่ความดีแต่ในขณะเดียวกันคนที่นะไม่ดีทั้งชีวิตเลยเนี่ย บังเอิญเนี่ยเขาตระหนักรู้และก็เปลี่ยนนะเตาบัตอันนะซูฮา จากนั้นเขาก็เป็นคนดีนะชั่วพริบตาเดียวทันนะ ก็คือซักรอตุลเมาในช่วงจังหวะวิกฤตของการที่ มลาอิกะฮ์จะดึงรอฮ์ออกมาเนี่ย เขาก็สามารถที่จะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ดะคลัลญันนะห์เขาก็จะเข้าสวรรค์นะ ซึ่งอาจจะต้องผ่านนรกพอสมควรจากความชั่วที่เขาทำแต่อย่างน้อยที่สุดเขาถูกสแตมป์เป็นอะห์ลุลญันนะห์อินชาอัลลอฮุตะอาลาบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมวะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลซัมบินวะคอติอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد พี่น้องครับ เราในรั้วมหาวิทยาลัยก็คือสถาบันอุดมศึกษา หนึ่งในธรรมเนียมจะบอกว่าธรรมเนียมของประเทศไทยก็แล้วแต่นะ เจาะจงเฉพาะเลยนะ เพราะในมหาวิทยาลัยนะ ถ้าประสบการณ์ส่วนตัวของผมมหาวิทยาลัยทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นโลกอาหรับหรือว่าโลกตะวันตกเนี่ย Orientation Week เนี่ย กิจกรรมของเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว Orientation จริงๆนะ จะไม่มีลักษณะการรับน้องแบบเรานะ ผมขอย้ำนะ วิธีการรับน้องของเราเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะทำเรคคอร์ดได้นะ เกือบจะทุกปีมีนะน้องเสียชีวิตเฟรชชี่นี่เสียชีวิตจากการกระทำของรุ่นพี่ ในรั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษานะ ที่สูงสุดแต่กลับใช้วิธีการไร้จิตสำนึกไร้คุณธรรม หรืออาจจะสร้างนะภาพเองว่าการทำลักษณะนั้นนะ สร้างเหตุผลเองเพื่อที่จะบอกว่าการรับน้อง มันคือการตะอาคีอย่างหนึ่งการสร้างความเป็นพี่น้องอย่างหนึ่งด้วยวิธีการที่ชัดเจนนะผิด ผิดทั้งกฎหมายบ้านเมือง และก็ผิดทั้งคุณธรรมจริยธรรม ผมขอสะกิดสั้นๆตรงนี้ว่าถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนวัฒนธรรมการรับน้องแบบ orientation จริงๆให้ความรู้แนะนำสถานที่ นะแนะนาแนะนำชี้ทางวิธีการเรียนการสอน แล้วก็สร้างวัฒนธรรมนะการพบปะที่ดี เอาหมดกิจกรรมเอาออกหมดกิจกรรมที่ไม่ดีซึ่งมีความเสี่ยงจนถึงขั้นชีวิต ลองดูนะหัวใจของพ่อแม่เนี่ยเพิ่งเข้านะใหม่ๆโดยเฉพาะคณะที่ไอ้พวกถือนะ ถือเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกเทคโนโลยีพวกอะไรเนี่ยจะตายตลอดเลยนะ พ่อแม่นี่ไม่รู้จะทำยังไงนะคือหมดนะ เพิ่งเข้ามาปีหนึ่งดีใจกับการที่ได้เข้ามหามหาวิทยาลัย นะแต่ไปนะ ไม่ถึงเดือนโดนรับน้องแล้วก็เสียชีวิต การรับผิดชอบเนี่ยมันก็แค่นั้นเองนะไม่มีการรับผิดชอบในทางกฎหมายมากนักถึงว่าจะเข้าคุกเข้าอะไรตารางพอสมควร ฉะนั้นตรงนี้ เรามาสร้างตาอาคีนะ พี่น้องกันแบบ islam กันเถอะ จะใช้ได้กับพี่น้องไม่ใช่ islam ก็ได้ มันไม่มีปัญหาความดีของ islam มันคือสากลอยู่แล้ว นะความดีของ islam คือสากลจะใช้กับคนที่ไม่ใช่ศาสนา islam ก็ได้ยิ่งถ้าเป็นมุสลิมด้วยกันอินนามัลมุมินูนะอิควะตุน และเราไปสร้างตราบาปให้เขาทำไมด้วยกิจกรรมที่เขารู้สึกว่าจะต้อง revenge แก้แค้นใหม่รุ่นน้องมาทีหลังพอฉันอยู่ปีสองปีสามเขาก็จะจัดการใหม่รุ่นนี้ พี่น้องครับ เราจะต้องตระหนักตรงนี้ให้ได้ พยายามปลดปล่อยนิดๆหน่อยๆนะโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ย ถ้าไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์และเป็นมุสลิมเท่านั้นเลยฉะนั้นทุกคณะ ตั้งแต่น้องเอกน้องคณะน้องบ้านเกิดน้องอะไรเนี่ยพยายามใช้ตาอาคีแบบนบีรักใคร่จริงๆไม่ต้องแอบอ้างเลยว่าการทำกิจกรรมและขณะที่เกิดความรู้สึกเจ็บปวดตรงนี้ มันจะเกิดความเป็นพี่น้องอันนั้นเป็นวิธีการที่ผิดนะ แล้วก็คิดผิดด้วยทำแล้วก็ผิดกลับมาตะอาคีนะแบบฮิจเราะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อน้องเพื่อความดีข้างหน้าอินชาอัลลอฮฺตะอาลานอกจากจะได้ซะวาบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วน้องของเราก็จะได้เป็นคนดีเรียนเก่งนะ มีสติปัญญาไม่ถูกครอบงำในชีวิตมหาวิทยาลัยนี้ ซึ่งหลายๆอย่างก็มีการอุปโลกขึ้นมานะอินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบราฮีมวะอะลาอาลิอิบราฮีมฟิลอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมมะญีด اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين من الكافرين والصهاينة. اللهم حرر المسجد الأقصى، اللهم حرر المسجد الأقصى من أيادي الكفرة الملحدين الصهاينة إلى أيادي المسلمين من عبادك الصالحين بقوتك وقهرك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في رفح وفي غزة وفي فلسطين من الرجال والنساء والولدان. اللهم تقبل شهداءهم، اللهم تقبل شهداءهم واشف مرضاهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هادين مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك يوم المعيد والجنة يوم الخلود مع المقرنين الشهود الركع السجود الموفون بالوعيد، إنك رحيف ودود، إنك تفعل ما تريد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقيموا الصلاة.